สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมนะ BeLast ในเกม Emily is away นะฮะ เป็นเกมแนวจีบสาวนะ ออกมาเล่นฟรีใน Steam นะครับ ขนาด 56 เมกะไบต์นะฮะ โหลดสัก 50 นาทีเฮ้ย ไม่ใช่ 50 นาที 50 วินาทีนะฮะ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับพร้อมเล่นนะครับ ตัวธีมเกมก็จะเป็น Windows XP นะ แล้วก็ยุคสมัย MSN ที่กำลังรุ่งเรืองนะ ปี 2002 นะฮะ เนี่ย ปี 2002 นะ เรื่องมันก็เกี่ยวกับสมัยคุณกำลังจะจบม.6 นะฮะ อันนี้ให้ตั้งชื่อแป๊บนึง ขอตั้งชื่อแป๊บนึง เดี๋ยวเราเรื่องให้ฟัง คือขอเล่าก่อน เราเลือกอะไรก็ได้ หน้านี้เลือกอะไรก็ได้ เล่าให้ฟังนะฮะ คือมันมีสาวเจ้ากรรมนางหนึ่งนะฮะ ชื่ออีเมลี่นะฮะ หรือในชื่อ MSN คืออีเมลี่35นะ คือหน้าที่เราก็คือไปจีบหล่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจีบหรือไปหม้อหรือไปให้เธอหม้อนะฮะ ถ้าตามเนื้อเรื่องที่ผมเล่นนะ ตาม choice ที่ผมเลือกไปนะฮะ ก็จะเป็นเราก็ไป คุยคุยอ่ะ คุยคุยเสร็จสาวเจ้าก็เหมือนมีใจให้หรือผมคิดไปเองไม่รู้นะฮะ สาวเจ้ามีใจให้แล้ว ก็หม้อเรากลับนะ แล้วก็หม้อคืนหม้อมาหม้อกลับนะ ไม่โกงนะฮะ เสร็จแล้วยังไงต่อนะฮะ หลังจากนั้นก็ผ่านไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนว่าเรารู้กันว่าเป็นกิ๊กกิ๊กกันนะ พอขึ้น chapter 2เนี่ยสาวเจ้าดันไปมีแฟนนะฮะ โสดเรานะฮะ โสดเปล่าเปลี่ยวนั่นเองนะ หลังจากนั้นน่ะเหรอ เราก็ยุนะฮะ ผมก็ยุนะฮะ หักหลังกูครับ เรากิ๊กกันอยู่ทำไมเธอไปมีแฟน เราก็ทำการใส่ไฟให้มันเลิกกันนะ แต่มันไม่เลิกกันนะจบ chapter 2ไปแบบช้ำใจนะ พอ chapter 3ปุ๊บ มันเลิกกันเว้ย การล้างแค้นช่างหอมหวานนะ หลังจากนั้นคือการล้างแค้นของเรานะ ไปลุ้นกันเอาเอง ไปเล่นกันเอาเองว่า จะล้างแค้นแล้วหอมหวานหรือจะโดนตอกฝาลงกลับมานะ ทีนี้มาดูวิธีการเล่นนะ อย่างจากหน้าเมื่อกี้นะฮะ หน้าก่อนหน้านี้ก็คือเลือก รูปโปรไฟล์ของเรานะ พอมา อันนี้คืออย่างที่บอกเป็น MSN นะฮะ เราก็เลือก choice นะ มี 1 2 3 ให้เลือกอันไหน เลือกสักอันนะ ผมเลือกข้อ1ปุ๊บ อันนี้เล่นให้ดูปุ๊บ ก็ทักไปนะ ไอตอนที่เราพิมพ์เนี่ย เราต้องกดในคีย์บอร์ดด้วยนะ ไม่ใช่ว่า กดไปแล้วมันจะพิมพ์ให้อัตโนมัตินะฮะ ก็จะมีการตอบกลับมานะ ของเจ้าสาวเจ้านะ ก็มี choice ให้ตอบไปเรื่อยๆนะครับ ไปอย่างเงี้ยจนจบเกม ก็ คนที่บอกว่าผู้เล่นอะไรนะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเล่นได้ไหม คุณก็ เล่นแบบ Windows Mode มันมี Windows Mode นะฮะ ก็เล่นแบบ Windows Mode แล้วก็ Google Translate เอานะ Copy แปะมัน Copy ไม่ได้นี่ ก็ หาคำแปลเอาใน Google Translate นะ ผมแนะนำแค่นั้นแหละ แต่เกมนี้ก็สนุกดีนะ เล่นฆ่าเวลาแก้เซ็งได้นะ ผมพยายามหาทางล้างแค้น Emily อยู่นะฮะ ก็ จบแล้วครับ จบกับ รีวิวเพียงแค่นี้แหละ สั้นๆแค่นี้ฮะ